Mayobears Fandub
อืม อ๋อ ตรวจพบการล็อกอิน มาแล้วเหรอคะ เซนเซ พันหน้าเองค่ะ
อะว่าไง Plana อรุณสวัสดิ์นะ
ค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ ที่ฉันติดต่อไปหาเซนเซวันนี้ เพราะมีเรื่องพิเศษบางอย่าง อืม วิเคราะห์สีหน้าของเซนเซ วิเคราะห์เสร็จสิ้น คงสงสัยสินะคะ ว่ารุ่นพี่อะโรน่าหายไปไหน
<laughs> รู้ได้ยังไงเนี่ย
ถ้ารุ่นพี่อะโรน่าแล้วก็ตอนนี้กำลังเตรียมอะไรบางอย่างอยู่ทางด้านโน้นค่ะ รบกวนรอสักครู่นะคะ
เซนเซ Arona มาแล้วค่ะ
ตอนนี้คงเตรียมพร้อมแล้วสินะคะ รุ่นพี่อะโรน่า
ค่ะ ค่ะ ถึงยังไงวันนี้ ก็เป็นวันพิเศษมากๆ ที่เราจะฉลองกันนี่ค่ะ
ส่วนฉันก็เตรียมการเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ แต่รุ่นพี่อะโรน่าดูเหมือนจะชอบอะไรที่ฉุกละหุกสินะคะ
เตรียมเหรอ
ค่ะเซนเซ หนูกับพาน่าจังช่วยกันคิด และตั้งใจเตรียมกันมากๆค่ะ งั้น Plana จัง ไปหยิบของที่เตรียมไว้มาเลยดีไหม
เห็นด้วยค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
จาง
เซนเซ
เซนเซ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดสามปีนะคะ
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดสามปีนะคะ
นะนี่มัน
นกกระดาษที่ Arona และพาน่าจัง ตั้งใจพับเป็นพิเศษเพื่อเซนเซค่ะ
เราใช้เวลาเลือกสีกระดาษมากกว่าเวลาที่ใช้พับนกกระดาษอีกค่ะ รุ่นพี่อะโรน่า
เขินเหมือนกันนะ แต่ว่าขอบคุณพวกเธอสองคนด้วยนะ
ก็เซนเซงานยุ่งตลอดเลยนี่คะ
เพราะงั้นพวกเราเลยคิดว่า พวกเราควรจะฉลองวันแห่งความทรงจำที่พิเศษแบบนี้ให้ค่ะ นอกจากนี้ ฉันได้ยินมาว่ามีประเพณีพับนกกระดาษพันตัวเพื่อขอพรให้อายุยืนนะคะ
<laughs> ไม่ว่าจะสี่ปีห้าปีหรือปีต่อไป หนูก็อยากใช้เวลากับเซนเซและพาน่าจัง อันแสนงดงามและเปล่งประกาย เหมือนกับนกกระดาษพวกนี้ไปเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะ พวกเธอสองคน
<laughs> ถ้างั้นเซนเซ หลังจากนี้ก็ขอรบกวนด้วยนะคะ
ขอรบกวนด้วยนะคะ เซนเซ